สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สุขุสุขคนตัวค่ะเนาะ ป้าดาสิพามาแกงเห็ดเนาะค่ะเนาะ เห็ดปวกกันหน่อยกับเห็ดปวก ขาวใหญ่เนาะค่ะพี่น้อง แกงแซ่บๆเลยค่ะพี่น้อง จ้าพี่น้องตำพริกตำหอมแดงเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวพี่น้อง แกะเลยเนาะค่ะเนาะ น้ำยานางค่ะพี่น้อง ใส่หลายเนาะค่ะเนาะน้ำเห็ดก็หลายอยู่แล้วนะคะพี่น้อง ปรุงเครื่องเลย ตำพริกตำหอมเนาะค่ะพี่น้อง แกงเห็ดปวก เห็ดปวกไปน้อย เห็ดปวกขาวใหญ่เนาะค่ะเนาะ ไปหากับพ่อได้กินเนาะค่ะพี่น้อง เห็ดยังมาคัดออกเนาะค่ะเนาะ ไปเก็บเห็ดเด็ดทั้งกอยเด็ดทั้งเห็ดพี่น้องจ้า ค่ะใส่ลงไปเลยค่ะ อืมจะแซ่บบ่พี่น้อง เนาะ ตั้งเตาเลยค่ะ ตั้งเตาเลยค่ะพี่น้อง เราให้เดือดนะจังมาใส่น้ำปลาร้าเนาะค่ะเนาะ ใส่น้ำปลาร้านัวๆ ใส่ใบมะขามอ่อนเนาะค่ะพี่น้อง สมตัดเนาะค่ะเนาะ ค่ะลองให้เดือดก่อนเนาะค่ะ จ้าเดือดเรียบร้อยแล้วนะคะพี่น้อง ใส่ใบมะขามอ่อนลงไปเลย ใบมะขามตัดเนาะค่ะพี่น้อง ใส่น้ำปลาร้าลงไปช้อนหนึ่ง อืมหอม หอมมากค่ะ ค่ะพี่น้อง แซ่บแล้วเนาะค่ะเนาะ แกงเห็ดปวกค่ะพี่น้องแซ่บๆเลยจ้า กินน้ำปลาดา โอ้ยเสียงงัวเสียงควายขอกๆหรอกพี่น้องจ้า โอ้เป็นตาแซ่บบ่จ้าพี่น้องมามาสดหอนๆน้ำกันค่ะ แกงเห็ดปวกหน่อยเห็ดปวกง่ายใส่กันเนาะค่ะพี่น้องเนาะ พี่น้องสุกแล้วเนาะค่ะเนาะแกงเห็ดปวกเนาะค่ะพี่น้อง อืม เป็นตาแซ่บบ่จ้า เห็ดปวกกันหน่อยเห็ดปวกใหญ่ใส่กันเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะ สุดท้ายเราก็ใส่ใบแมงลักเนาะค่ะพี่น้อง หอม อืมแซ่บๆนะจ้ามากินข้าวน้ำปลาดาได้ค่ะพี่น้อง แกงเห็ดปวกไก่หน่อยก็แกงเห็ดปวกใหญ่ใส่กันเนาะค่ะพี่น้องจ้ามาเด้อมาเด้อสดหอนๆน้ำกันแซ่บๆจ้า ก็ต้องปรุงชูรสเนาะค่ะเนาะเห็ดบานอยู่แล้วนะคะพี่น้อง โอ้แซ่บคักแซ่บคัก คลิปนี้ป้าดาก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้เนาะค่ะพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ป้าดาในเด้อจ้า สวัสดีจ้า แซ่บๆเนาะค่ะเนาะ